เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ เห็นบางคนเนี่ยสามารถขี่เจ้าสกูปปี้ดูได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาขี่มันกันอึบเฮ้ย ขี่ได้เลยเหรอ ดูดิ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันอีกแล้วในเกม Roblox นะคะ ในวันนี้เราจะมาเล่น map Adopt Me กันอีกแล้วนะ รู้สึกว่าตัวเองเล่นแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็คือที่เข้ามาเล่นใน map Adopt Me อีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่ามันมีการอัปเดตใหม่นั่นคือ มีการอัปเดตเป็น นี่เลยหมาสกูปปี้ดูนั่นเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักสกูปปี้ดูอย่างดี เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่สนุกมากเลยทีเดียวนะ จะมามีสัตว์เลี้ยงเป็นสกูปปี้ดู โอ้โห รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยนะในที่สุดสกูปปี้ดูก็มาอยู่ใน Adopt Me นั่นเองนะ อ่ะ ไม่รอช้าดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยกับ Adopt Me นะ กับเวอร์ชันของสกูปปี้ดูนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะพี่นิวก็เอ่อมาอยู่ใน map แล้วนะ นี่เลยนะมันจะมีเอ่อภารกิจสกูปปี้นั่นเองนะ น่าสนใจทีเดียวนะ มันบอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะเริ่มนะ ในการที่เราจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นสกูปปี้ดูเนี่ยให้เรานะกดเข้าไปเลย Visit Scoob นะคะไปกันเลย teleport ไปเลยนะคะ โอ้ว้าว ตอนนี้นะ อุ้ยเดี๋ยวนะ คืออะไรวะแดดโว้วอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ดูดิ มีรถคนละคันเลยอะโอ้แจมโบะนะ และนี่คือตัวเจ้าหมาสกูปปี้ดูนะคะ มันน่ารักมากเลยอะทำไงอะคุยกับมันเหรอ โอเค เราต้องคุยกับมันนะ คือตอนนี้เจ้าสกูปปี้ดูนะ ก็พูดไปเรื่อยนะ blah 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 อะไรแบบนี้นะ อ่ะโอเค ตอนนี้เหมือนกับว่ามันก็ เอ่อให้รถเรามาคันหนึ่งนะคะ แล้วมันก็ให้เราขี่รถไปตามลูกศรนะ ไปทางด้านนี้ก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทำไมรถมันดูคันใหญ่แล้วก็บังคับยากมากเลยนะ จะเห็นว่ามันมีลูกศรอยู่ตรงนี้เห็นปะทุกคน แล้วเราก็ขี่รถไปตามลูกศรนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะให้เราไปไหนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็อ่านไม่ทันเหมือนกันนะโอ้เฮ้ย เดี๋ยว รถติดลม รถมันติดลมนะ เดี๋ยว <laughs> จะไปยังไงเลยเดี๋ยว แล้วเราติดลมก้อนหินเราไปไม่ได้อะงั้นเราก็อ้อมไปอีกทางหนึ่งแล้วกันนะอ่ะอ้อมมาทางนี้ ทางนี้ไปได้หรือไม่ เอ้า ทางนี้ตันอีกโอ้โห เดี๋ยวนะ งั้นเราก็ต้องอ้อมมาทางนี้แล้วกันนะทุกคน เฮ้ย มันก็ยังติดลมอยู่นะคะนี่เราต้องไปพร้อมรถเหรอ ถ้าเกิดเราไม่เอารถไปได้ไหมอะ คืออะไรกันนี่งงนี่ ดู รถติดลมมากเลยนะอ่ะ มานี่แล้วกันนะทุกคน เฮ้ย มาเจอปลอกคอสกูปปี้ดูนะคะเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอเค ได้มาแล้วนะคะที่สุดเราก็ได้ปลอกคอสกูปปี้ดูมาแล้ว อย่าบอกนะว่าเราต้องหาปลอกคอสกูปปี้ดูไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อนไปกันถอยหลังอืออ๋อไปการแบบว่าขับรถนะคะ หาปลอกคอสกูปปี้ดู ถ้าเกิดเราหาได้ครบแล้วเนี่ย เราก็จะได้หมาสกูปปี้ดูมาครอบครองนะทุกคน คิดว่าแบบนั้นนะคะ เราก็ไปตามลูกศรเลยนะก็ไปค้นว่าเอ่อปลอกคอสกูปปี้ดูมันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะ อยากได้มากเลยอะเห็นบางคนได้สกูปี้ดูมาครอบครองแล้วเราก็อยากได้บ้างนะอ๋อนี่ไงเราก็กลับมาหาสกูปี้ดูนะมาบอกว่าเราสามารถหาปลอกคอให้เจ้าได้แล้วนะแล้วมันก็ขอบคุณเรานะนี่แล้วมันก็มีปลอกคอใส่แล้วนะทุกคนแล้วเจ้าสกูปี้ดูนะก็คุยกับเรานะบลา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 อะไรแบบนี้นะเฮ้ยได้ยัง โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวทุกคนโอ้ my god เดี๋ยวรู้สึกว่าเรามีเจ้าสกูปี้ดูเราได้สกูปี้ดูมันเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเหรอโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ก็จริงเหรอโอเคตอนนี้นะเราก็ได้เจ้าสกูปี้ดูนะคะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเรียบร้อยแล้วนะคะมันน่ารักมากเลยทุกคนเดี๋ยวนะพอมันมาถึงมันก็บอกว่ามันต้องการที่จะนอนเลยนะคะตอนนี้เจ้าสกูปี้ดูของเรานะยังเป็นเอ่อ newborn นะหรือว่าเป็นหมาแรกเกิดอยู่นะคะเดี๋ยวลองอุ้มสกูปี้ดูดูนะนี่เอ้ยมันน่ารักมากเลยอะทุกคนโอ้ยไม่เคยเห็นสกูปี้ดูเวอร์ชันเด็กเลยนะคะแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นสกูปี้ดูตอนเด็กเป็นบุญตามากเลยทุกคนดูดิเฮ้ยดูดิอุ้มมันน่ารักมากเลยอะโอ้น่ารักสุดๆเลยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรทุกคนเราไม่ได้เข้ามานานนะเป็นเหมือนเออบ้านเรือเหรอเหมือนกับว่าตอนนี้มันยังเข้าไปไม่ได้นะคะพอเราเข้าไปปุ๊บเราเด้งออกปั๊บเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิ อ๋อนี่ไงโหมันเข้ามาตรงนี้ เฮ้ยเยี่ยมเลยทุกคน อะไรอ่ะอุ้ยมีอ c เซสซอรี่ของสัตว์เลี้ยงขายเหรอเยี่ยมมากดูดิทุกคนมีหมวกด้วยอ่ะเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีโซนนี้นะ แล้วก็มีแว่นตรงแว่นตานะทุกคนแว่นตาราคาสองร้อยห้าสิบนะทุกคนเฮ้ยเท่ มันมีขายหลายอย่างเลยนะมีหมวกนะคะเนี่ยเฮ้ยมีปีกด้วยโอ้โหปีกเท่มากแต่ปีก สองพัน ทีเดียวแล้วก็มีหมวกโจรสลัดนะคะแต่แว่นตานี่แบบเท่มากเลยทุกคนมีกระเป๋าด้วยนะโอ้โหมีหลายอย่างเลยอะตอนนี้เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่ตอนนี้เรามีตังค์อยู่สองร้อยห้าสิบหกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเราสามารถซื้อแว่นตาได้นะคะอยากได้แว่นตาอยู่พอดีเลยนะ จัดไป มาหมดเลยตังค์เหลือแค่หกบาทนะคะเรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้แว่นตามาแล้วเออสัตว์เลี้ยงของคุณตัวนี้ไม่สามารถใส่ได้อ้าว what that อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนะทำไมใส่ไม่ได้อะใส่แว่นตาไม่ได้ซะงั้นอ้าวตอนนี้เช้าแล้วนะคะรู้สึกว่ามันต้องการจะอาบน้ำนะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราพามันไปอาบน้ำดีกว่าเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเห็นบางคนเนี่ยสามารถขี่เจ้าสกูปี้ดูได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองมาขี่มันกันฮึบเฮ้ยขี่ได้เลยเหรอ ดูดิ โอ้โหตอนนี้สกูปี้ดูของเราก็กลายเป็นตัวใหญ่เลยนะคะเพราะเราสามารถขี่มันได้โอ้แจ่มโบ๊ะเลยอะแต่ก่อนที่จะไปที่บ้านนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าสกูปี้ดูสามารถพาเราบินได้เฮ้ยสามารถพาบินได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องซื้อน้ำยาเลยนะคะ หูทุกคนคิดดูดิสกูปี้ดูบินได้นะนี่มีที่นี่ที่เดียวในโลกนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้นะเดี๋ยวเราพาสกูปี้ดูนะกลับไปที่บ้านของเรากันก่อนนะเพื่อที่จะไปอาบน้ำแล้วก็พามันไปนอนนะคะถ้าเกิดเราทำตามข้อพวกนี้นะมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยโตได้ไวมากขึ้นนะทุกคนโอ้โหนี่คนนี้มีบ้านเป็นเรือเลยนะคะ สุดยอดนะทุกคน นี่ Adopt Me เราไปไกลมากเลยนะคะมีบ้านเป็นทรงเรือเลยนะทุกคน และแล้วเราก็เจอบ้านเราแล้วนะ เอ่อ โอเค บ้านเราหลังนี้เข้าไปเลย เราจะพามันไปนอนแล้วก็ไปอาบน้ำกันนะคะ มาเลยเจ้าสกูปี้ดู แกจงมาอาบน้ำในบัดนาว ว่าแต่ห้องน้ำอยู่ไหนอะห้องน้ำอยู่ด้านบนนะคะ ขึ้นมาห้องน้ำกันนี่มาอาบน้ำกันก่อน ตอนนี้นะเราก็ให้เจ้าสกูปี้ดูเนี่ยไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันสกปรกมากทีเดียว ระหว่างนี้เราก็รอนะคะ รู้สึกว่าสกูปี้ดูของเราอาบน้ำไวมากอะได้ตังค์มาด้วยนะ สุดยอดเลยอะตอนนี้สกูปี้ดูของเราก็ตัวหอมมากเลยนะ ต่อมาเราก็จะพามันไปนอนกัน มานอนกันก่อนนะสกูปี้ดู อ่ะนอนไปเลย ดูซิว่ามันจะหลับนานหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าท่านอนมันน่ารักมากเลยนะทุกคนดูดิ ดูท่านอนมันดิโอ้น่ารักอะ่ะ โอ้โห เป็นหมาที่น่ารักมากเลยนะคะ ตอนนี้มันก็ใกล้จะตื่นแล้ว อีกนิดเดียวก็ตื่นแล้วนะคะแล้วเราก็ได้ตังค์มาด้วย หลังจากที่เราพาสกูปี้ดูอาบน้ำแล้วก็พาไปนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ ต่อมาเนี่ย มันบอกว่ามันจะไปโรงเรียนใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราพามันไปโรงเรียนดีกว่านะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่มีโรงเรียนด้วยซ้ำนะคะ อยู่ไหนเอ่ยโรงเรียนอะโรงเรียนอยู่นี่นะ เข้าไปกันเลยจูแล้วแล้วเราก็พาเจ้าเอ่อสกูปี้ดูเข้ามาในโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวหยุดขี่ก่อนหยุดขี่ก่อนอะมาดูกันนี่คือโรงเรียนนะคะมีกี่ห้องเนี่ยโรงเรียนโอ้มีหลายห้องอยู่นะ อันนี้เป็นห้องเหมือนห้องสมุดเลยนะคะอันนี้คืออะไรเนี่ยแสงประกายวิบวับเชียวแล้วก็มีโคมไฟให้เปิดให้ปิดเอ่อแอปเปิลกินได้ไหมไม่ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นห้องศิลปเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะ สามารถเอ่อเปิดปิดคอมพิวเตอร์ได้นะ แต่ก็ไม่สามารถเล่นเกมได้ในคอมนะทุกคน อ่ะรู้สึกว่าตอนนี้หลอดจะเต็มแล้วนะ หลอดเต็มแล้วอ่ะตอนนี้สกูปี้ดูของเราก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะ กลายเป็นเวอร์ชัน junior นะคะ ตอนนี้มันบอกว่ามันหิวเลยนะสกูปี้ดูทำไมแกเลี้ยงยากจังเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็จะนอนกินอะไรดี กินอะไรกินอะไรไปกิน เอ็ม เค ไม่ใช่นะ เพราะว่าที่นี่ไม่มี เอ็ม เค และตอนนี้มันก็ต้องการที่จะนอนอีกแล้วนะทำไมแกเป็นหมาที่ขี้เกียจแล้วก็กินเยอะจังเลยเนี่ยเอ้ย <laughs> เหมือนในการ์ตูนเลยนะคะในการ์ตูนนี่ก็กินเยอะแล้วก็ขี้เกียจมาก รู้แล้วพาไปกินเอ่อพิซซ่าแล้วกันนะ เพราะว่าคิดว่าเจ้าสกูปี้ดูเนี่ยชอบกินพวกพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะอ่ะไปไปกินพิซซ่ากันเลยอ้าวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเออตอนนี้พี่นิวเข้ามาในร้านพิซซ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเอ้าเอ้า เอ้ามาอยู่ในจักรวาลอันเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเลยนะคะแล้วกลับกลายมาอยู่บ้านเฉย เดี๋ยวเมื่อกี้เราเข้าร้านพิซซ่าไปใช่ไหมแล้ว what that มันเกิดอะไรขึ้น สกูปี้ดูหายด้วยอะสกูปี้ดูนะเดี๋ยวดูในกระเป๋าเราก็ได้นะคะว่าในกระเป๋าเรามีอาหารอะไรบ้างตอนนี้เฮ้ยยังมีแซนด์วิชเหลืออยู่อ้าวสกูปี้อ้าวกดผิดนะจะให้สกูปี้ดูกินสักหน่อยเดี๋ยวนะโทษทีอ่ะตอนนี้สกูปี้ดูก็กินแซนด์วิชนะโอ้กินอย่างประณีตบรรจงมากอ่าโอเคเฮ้ยทุกคนอยากเข้าไปดูบ้านที่เป็นบ้านเอ่อเรือนะคะไม่รู้ว่าเขาเปิดให้เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูบ้านเขาดีกว่านะเพราะว่ามันหลังใหญ่มากทีเดียวนะปุ๊บเข้ามาแล้วนะนี่คือบ้านที่เป็นทรงเรือนะคะโอ้ ทุกคน มันสวยมากเลยนะ ว้าวดูดิขนาดโซฟา ยังเป็นรูปเรือเลยนะคะ ดูดิดูทีวี โอ้โหบ้านหลังนี้น่าซื้อมากเลยอะ่ะ โอ้ my god มีห้องสปาด้วยนะคะ นี่คือห้องสปาโอ้โหทุกคน เฮ้ยมันเป็นบ้านที่สวยมากเลยอะ่ะมันมีหลายห้องมากเลยอันนี้เป็นบ้านอะไรเนี่ยเพชรรูมโอ้ ย เห็นเลยแบบน้ำลายใหญ่น้ำลายไหลอยากได้นะแหมถ้ามีตังค์นี่ซื้อเลยนะแต่พอดีว่าไม่มีตังค์ไงก็เอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาอัปเดตสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะเป็นเจ้าสกูปี้ดูน่ารักตัวนี้นั่นเองนะแกต้องการที่จะนอนอีกแล้วเหรอทำไมแกนอนเยอะจังเลยสกูปี้ดูรู้สึกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกเลยนะที่ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยตัวอื่นไม่ขนาดนี้นะตัวนี้เนี่ยชอบนอนมากเลยไม่รู้จะนอนไปถึงไหนอ่ะวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นมีสัตว์เลี้ยงเป็นสกูปี้ดูแสนน่ารักตัวนี้ก็เข้ามาเล่นได้เลยนะส่วนนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บเฮ้ยทุกคนอย่าบอกว่ามันมีการฝึกหมาด้วยนะคะนี่ไงคนนี้คือเป็นครูฝึกหมาเรานะคะเขาสามารถฝึกสกูปี้ดูของเราได้วันนี้เราจะพาสกูปี้ดูของเรามาฝึกกันนะเพราะว่าสกูปี้ดูของเราเนี่ยนอนเยอะเกินไปนะเลยพามาเข้าโรงเรียนเลยนะคะนี่นี่อีหนูฉันสามารถฝึกหมาเธอได้นะโอเคงั้นเรามาฝึกหมาเธอกันเลยดีมากเลยค่ะเราจะมาฝึกหมาเรากันนะสกูปี้ดูไปนั่งตรงนู้นนี่เดี๋ยวให้สกูปี้ดูมานั่งตรงนี้นะ เออเดี๋ยวนะสกูปี้ดู นี่มันหลับอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวสกูปี้ดูโอ้โหดูดิมันหลับอีกแล้วนะขนาดเราพามันมาฝึกนะคะเนี่ยมันยังหลับอีกนะคะเนี่ยทุกคน